สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาขึ้นบทที่2นะคะ เรื่องของจำนวนจริง จำนวนจริงเป็นคำที่ได้ยินมาบ่อยมากตั้งแต่ม.ต้นนะคะ เรามาดูกันซิว่าจำนวนจริงคืออะไร เรียนคะจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ จำนวนจริงเนี่ยที่เราเขียนแทนด้วย เส้นจำนวนเนี่ยเขามีชื่อเต็มๆว่าเส้นจำนวนจริง หรือ real number line นะคะ ที่มาดูว่าจำนวนจริงเนี่ยนะคะก็คือจำนวนทุกจำนวนที่สามารถเขียนอยู่บนเส้นจำนวนได้นั่นเอง ทุกจำนวนเลยนะคะที่เขียนบนเส้นจำนวนได้ เราเรียกว่าจำนวนจริงนะคะ มาดูกันมีอะไรอยู่ตรงกลางคะ ตรงกลางคือเลข0ส่วนขวามือของเลข0เราเรียกว่าจำนวนบวก เลขซ้ายมือของ0เราเรียกว่าจำนวนลบนะคะ โดยที่ถ้าจำนวนนั้นเนี่ยเป็นจำนวนเต็ม1 2 3 4 พวกนี้นะคะ ไปเรื่อยๆไหมหัวลูกศรไปเรื่อยๆ แบบนี้เราจะเรียกว่าจำนวนเต็มบวก แล้วถ้าอยู่ด้านลบซึ่งเป็นจำนวนตรงข้ามของ0 1 ก็อยู่ตรงข้ามกับลบ1ก็คือห่างจาก0เป็นระยะเท่ากันนะคะ แต่อยู่ทางซ้าย เราเรียกพวกลบ1ลบ2ลบ3ลบ4พวกนี้ว่าจำนวนเต็มลบนะคะ แล้วจำนวนที่อยู่เล็กๆตรงนี้ล่ะ อยู่ระหว่างตรงนี้ที่ไม่ใช่จำนวนเต็ม ก็จะเป็นทั้งเศษส่วนทั้งทศนิยมนะคะ แล้วสมมุติว่าเราอยากจะพลอตจุด นะคะ square root 2 สมมติมันอยู่ตรงไหน root 2 root 2 มันมีค่าประมาณเท่าไหร่นะคะ ก็คืออะไรคูณกัน2ตัวได้2ไม่มีใช่ไหมมีค่าประมาณ 1.414 ไปเรื่อยๆนะคะ 1.414 ก็เกือบเกือบ1ครึ่งใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็จะอยู่ประมาณนี้ root 2นะ นักเรียนจะเห็นว่าจำนวนที่อยู่บนเส้นจำนวนมีทั้ง0มีทั้งจำนวนเต็มบวกจำนวนเต็มลบ มีจำนวนที่ติดราก มีทศนิยม เช่นลบ 1.5 อย่างเงี้ยนะคะลบ 1.5 มีทั้งทศนิยมอยู่บนนี้หมดเลย เพราะทุกจำนวนที่เราเคยเรียนและเรารู้จักตอนเนี้ยเป็นจำนวนจริงหมดเลย อ่ะทีนี้เรามาจำแนกกันนะคะว่าไอ้จำนวนที่เขียนบนเส้นจำนวนทั้งหมดเนี้ยจำแนกได้เป็นจำนวนประเภทไหนบ้างนะคะ อยู่ในหนังสือเรียนของนักเรียนแล้วนะ เราจะแบ่งเป็นจำนวนใหญ่ๆแบบนี้นะคะลูกก็คือจำนวนอตรรกยะกับจำนวนตรรกยะนะคะ อ่ะมาดูซิจำนวนตรรกยะจำนวนประเภทไหนที่เราโดนจับไว้ในจำนวนตรรกยะบ้าง ถ้าเราเขียนเป็นเซตเนี่ยนะคะ เราก็จะแบ่งได้เป็นตรรกยะ กับอตรรกยะ เป็น disjoint set คือไม่มีตัวไหนร่วมกันเลยนะคะ ตรรกยะสัญลักษณ์เราใช้แทนด้วยตัว Q นะคะ อันนี้คือตรรกยะ ส่วนอตรรกยะเราแทนด้วย Q prime นะคะ อตรรกยะ ตอนนี้จำนวนจริงเนี่ยจำแนกได้เป็น 2 ประเภทใหญ่ๆ ที่ไม่เกี่ยวข้องกันเลย คือตรรกยะกับอตรรกยะ อันนี้เขียนเป็นรูปภาพนะคะ ตรรกยะเป็นจำนวนแบบไหนบ้าง ตรรกยะก็คือจำนวนที่เขียนได้ในรูปเศษส่วน โดยที่ส่วนก็เต็มส่วนก็เต็ม และเวลาหารอย่าลืมส่วนห้ามเป็นศูนย์นะคะ เพราะตรรกยะจะมีอะไรบ้างคะ จำนวนเต็มใช่ไหม จำนวนเต็มเนาะ จำนวนเต็ม แล้วก็จำนวนไม่เต็ม จำนวนไม่เต็มหรือจำนวนที่ไม่ใช่จำนวนเต็ม ไม่ใช่จำนวนเต็มนะคะ ทีนี้จำนวนเต็มมันประกอบไปด้วยเต็มอะไรบ้างคะ เต็มบวก เต็มลบ แล้วก็ศูนย์ใช่ไหมลูก ส่วนไม่ใช่จำนวนเต็มเป็นพวกอะไรเอ่ย พวกเศษส่วน ทศนิยมนะ พวกนี้ถือเป็นจำนวนตรรกยะหมดเลย อ่ะ แล้วจำนวนที่เป็นอตรรกยะล่ะคะ อตรรกยะก็คือจำนวนที่ไม่สามารถเขียนในรูปเศษส่วนของจำนวนเต็มได้นะคะ แต่สามารถเขียนเป็นอะไรได้ เป็นทศนิยมไม่รู้จบไม่ซ้ำนะคะ ไม่รู้จบไม่ซ้ำ พวกนี้จะเป็นทศนิยม ไม่รู้จบแล้วก็ไม่ซ้ำด้วยนะคะ ไม่รู้จบไม่ซ้ำ พวกสัญลักษณ์พิเศษ สัญลักษณ์พิเศษพวกอะไรคะ พวกพายมีค่าประมาณเท่าไหร่ลูก 3.14 ใช่ไหมคะ พวกค่า e อย่างเงี้ย แต่ค่าพายเนี่ยไม่ได้มีค่าเท่ากับ 3.14 นะ มันมีค่าประมาณเท่านั้นเองนะคะ เป็นค่าประมาณ แล้วก็พวกที่เป็นยังไง ติดรากใช่ไหม พวกติดรากแล้วถอดไม่ได้นะ ติดรากถอดไม่ได้นะคะ จำนวนจริงมีแค่นี้ค่ะ จำแนกได้2แบบใหญ่ๆ ตรรกยะกับอตรรกยะนะคะ อันนี้ครูเขียนเป็นเซตนะ ทีนี้ลองมาดูถ้าเขียนเป็นแผนภาพให้ดูบ้าง เขียนเป็นแผนภาพให้ดู จำนวนที่เราเรียนตอนนี้บิ๊กเบิ้มสุดน่ะคือจำนวนจริง จำนวนจริงก็จะประกอบไปด้วยตรรกยะกับอตรรกยะนะคะ อตรรกยะเป็นแบบไหนนะ พวกติดราก ติดรากแบบถอดไม่ได้นะคะ ติดรากแบบถอดไม่ได้ เช่น รูท2 รูท3 อย่างเงี้ยนะคะ เช่น รูท2 รูท3 พวกนี้นะคะ พวกทศนิยมไม่ซ้ำไม่รู้จบ ไม่ซ้ำไม่รู้จบ เช่น 1.12123 1 2 3 4 ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ แบบนี้นะคะ แล้วก็เซตของจำนวนอตรรกยะเนี่ยจะเป็นพวกที่ให้แล้ว เป็นพวกที่ เป็นสัญลักษณ์พิเศษนะคะ พวกพายแบบนี้มีค่าประมาณ 3.14 อะไรพวกนี้นะคะ พวกค่า e อะไรแบบนี้นะคะ เป็นสัญลักษณ์พิเศษที่เป็นทศนิยมไม่ซ้ำไม่รู้จบ ต่อไปเซตของจำนวนตรรกยะ เซตของจำนวนตรรกยะ ตรรกยะเนี่ยเป็นแบบไหนได้บ้างเรามาดูกัน ตรรกยะเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นเซตของจำนวนเต็ม แล้วก็ไม่เต็ม ตรรกยะนะ เต็มกับไม่เต็มนะ จำนวนเต็มมีอะไรบ้าง มีเต็มลบ มีศูนย์ มีเต็มบวก นักเรียนขาเต็มลบเนี่ย เราจะเห็นว่ามันเป็นเซตอนันต์ เห็นไหมลูก -1 -2 -3 ไปเรื่อยๆ จำนวนเต็มบวกก็เป็นเซตอนันต์ 1 2 3 ไปเรื่อยๆ ส่วนตัวนี้เป็นเซตจำกัดนะคะ เซตของศูนย์เป็นเซตจำกัด เพราะมีสมาชิกแค่ตัวเดียว ทีนี้มาดูสัญลักษณ์ ซึ่งจริงๆเราดูในเรื่องเซตไปแล้วใช่ไหมลูก R จะแทน real number จำนวนจริงบวก R บวกก็ จริงบวก R เนี่ยจำนวนจริงเฉยๆนะคะ โทษที R บวกก็จริงบวก R ลบก็จำนวนจริงลบ Q แทนตรรกยะ Q prime แทนอตรรกยะ I เป็นจำนวนเต็ม หนังสือบางเล่มใช้ตัว Z นะคะ I บวกจำนวนเต็มบวก Z บวก Z บวกเนี่ยเป็น n ก็ได้ natural number นะคะ เต็มลบ I ลบหรือ Z ลบ I 0ก็คือ 0 นะคะ ซึ่งเรามาดูข้อสังเกตนิดนึง จริงๆ เห็นในเรื่องเซตแล้ว Q prime union กับ Q จะออกมาเป็นจำนวนจริง ใช่ไหมคะ เหมือนที่ครูวาดรูปให้ดูเมื่อกี้ 2 อันรวมกันเนี่ยจะเป็น real number แต่ Q intersect Q prime ตรรกยะกับอตรรกยะ intersect เอาตัวที่ซ้ำ ไม่มีตัวไหนซ้ำกันเลย ถ้า intersection กันจะได้เซตว่างนะคะ ข้อที่ 3 เซตของจำนวนตรรกยะที่ไม่ใช่จำนวนเต็มก็เอาตรรกยะลบเซตของจำนวนเต็มออกนะคะจำนวนเต็มก็เกิดจาก i ลบ union i บวก แล้วก็รวมกับ 0 ด้วยนะคะ ลองมาดูซิจำแนกถูกหรือเปล่านะคะ มาดูตัวอย่างกัน ให้เติมเครื่องหมายถูกลงในช่องว่างให้ถูกต้อง เป็นนับ เป็นเต็ม ตรรกยะหรืออตรรกยะ ตัวแรกเป็นอะไรคะ 0.1 เขียนแทนได้ด้วยเศษส่วนใช่ไหม เศษส่วนของจำนวนเต็ม ถ้าแบบนี้เป็นตรรกยะ นะคะ ทันไหมลูก รูท3ส่วน2มีตัวติดรากที่ถอดไม่ได้ เป็นอตรรกยะ 22 ส่วน 7 อันนี้เป็นเศษส่วนใช่ไหม เป็นเศษส่วน เศษก็เต็ม ส่วนก็เต็ม แบบนี้เรียกตรรกยะ บางคนบอกเอ้า มันเป็นพายนี่ มันต้องเป็นอตรรกยะ ไม่ใช่นะคะ พายเนี่ยมีค่าประมาณ 22 ส่วน 7 นะคะ พายไม่ได้เท่ากับ 22 ส่วน 7 นะ ไม่ได้เท่ากับ 22 ส่วน 7 นะ เป็นแค่ค่าประมาณ เพราะฉะนั้นถ้า 22 ส่วน 7 มันเขียนเป็นเศษส่วน เพราะฉะนั้นเป็นตรรกยะนะคะ ต่อไปข้อที่ 4 1.73205 เป็นอะไรเอ่ย ตรรกยะนะคะ เพราะตัวนี้เป็นยังไง เป็นทศนิยมที่รู้จบ รู้จบนะคะ ทศนิยมรู้จบ หรือซ้ำก็เรียกว่าซ้ำศูนย์นั่นเองนะคะ เพราะมันเป็นตรรกยะ รูท5เป็นอะไรลูก อตรรกยะ ใช่ไหม ถอดไม่ได้ อ่ะ ลองทำเอง ตัวต่อไปรากที่ 5 ของ 243 เอ๊ะ รากที่ 5 ลองดูซิ บางคนเรานึกไม่ออกมันอะไรลูก 3 8 24 ใช่ไหม 3 1 เป็น 3 ก็หารไปเรื่อยๆ 3 2 เป็น 6 3 7 21 3 9 27 3 3 แปลว่า 243 เนี่ยคือ 3 คูณกันกี่ตัวคะ 5 ตัวนะ 5 ตัว แปลว่าตัวนี้ถอดรากออกมาได้ 3 นะคะ เพราะฉะนั้น 3 เป็นอะไรบ้าง เป็นจำนวนนับ จำนวนเต็ม ตรรกยะ นะ ข้อ 7 ล่ะลูก รูท49 ถอดได้ไหมคะ ไม่ใช่เห็นรากแล้วบอกอะตรรกยะหมด ไม่ใช่นะ รูท49 มันคือ 7 7 บวก 3 ได้ 10 เพราะฉะนั้นเต็ม นับเต็มแล้วก็ตรรกยะ ข้อ 8 ล่ะ ลบกับลบติดกันเป็นบวก เห็นไหมคะ 2 บวก 14 เป็น 16 รูท16 เป็น 4 เพราะฉะนั้นเป็นนับ เป็นเต็ม เป็นตรรกยะ ต่อไปรากที่ 3 ของ 3 เป็นเท่าไหร่คะ ไม่ใช่ 1 นะ รากที่ 3 ของ 3 อะไรคูณกัน 3 ตัวได้ 3 ตัวเหมือนกันไม่มี เพราะฉะนั้นเป็นอตรรกยะ ตัวต่อไป 21 พายส่วน 66 มีพายตอบได้เลยลูกอตรรกยะนะคะ ต่อไป 1 1 เป็นทศนิยมรู้จบไหมคะ รู้จบเป็นตรรกยะ ต่อไปลบ15ส่วน3ตัดทอนได้ลบ5เนาะลูกเนาะหารได้ลบ5เพราะฉะนั้นเป็นจำนวนนับไหมไม่ เพราะว่าเป็นจำนวนลบนะคะ เป็นเต็มกับตรรกยะ ต่อไปตัวนี้ได้อะไร รูทรากที่2ของลบ3กำลัง2ได้อะไรคะลูก ได้3นะ ลบ3กำลัง2ได้9นะคะ เพราะฉะนั้นถอดรูทมาได้3เป็นนับ เป็นเต็ม เป็นตรรกยะ ต่อไปข้อต่อไป รูท125ลบรูท5ถอดได้ไหม อะไรคูณกัน2ตัวได้125ไม่ได้เนาะ มันเป็นอตรรกยะ ต่อไปลบ 5.999 ก็มันจึ๊บเข้าไป ตรงนี้จะเท่ากับลบ6นะคะ เพราะฉะนั้นพอมันเป็นลบ6มันเลยเป็นจำนวนเต็ม แล้วก็เป็นตรรกยะนะคะ ลบ 5.999 ก็คือมันซ้ำ999จนมันกลายเป็นลบ6นะคะลูก เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นจำนวนเต็มกับตรรกยะ ต่อไปรูทตัวนี้ได้อะไรคะ ถอดออกมาได้3ส่วน4เนาะ เพราะมันเป็นตรรกยะ ถอดได้นะ อันนี้ล่ะคะ รูท81ได้9รากที่3ของลบ27เป็นลบ3ออกมาเป็นลบ3เพราะฉะนั้นลบ3เป็นจำนวนเต็มกับตรรกยะ ต่อไปมีพาย โอเค ตัวต่อไปได้ไหมคะลูก ได้ไหมข้อ19ได้เท่าไหร่เอ่ย ต้องพยายามทำก่อนนะ ตัวนี้ความหมายมันคือรูท8ส่วนรูท2ใช่ไหม บวกรูท2ส่วนรูท2ออกมาเป็นเท่าไหร่คะ รูท8ส่วนรูท2ได้เท่าไหร่ลูก รูทรวมกันได้ใช่ปะ รูท2ส่วนรูท2ได้1รูท8ส่วน2ได้4ถอดรากมาเป็น2 2บวก1เป็น3นะคะ ข้อนี้ได้3เพราะฉะนั้นได้จำนวนนับ จำนวนเต็ม จำนวนตรรกยะนะคะ ข้อนี้ ต่อไป 3.14 เป็นตรรกยะนะคะ 3.14 เป็นตรรกยะ เพราะว่าเป็นทศนิยมธรรมดา จำแนกได้หรือยังคะ ต่อไปมาดูว่าจำนวนต่อไปนี้จริงพิจารณาแต่ละข้อนะคะ จริงหรือเท็จนะคะ จริงนักเรียนใส่ตัว T ได้ เท็จนักเรียนใส่ตัว F นะคะ พิจารณาดูก่อน ข้อแรกบอก 2 จุดๆไม่เป็นจำนวนตรรกยะ ไม่เป็นจำนวนตรรกยะ จริงไหมเอ่ย ข้อนี้เป็นทศนิยมไหมลูก ทศนิยมรู้จบไหมคะ รู้จบเพราะอะไรเอ่ย ถ้าไม่รู้จบมันจะมีจุดจุดจุด เพราะฉะนั้นบอกไม่ใช่ตรรกยะเนี่ยเป็นอะไรคะ เป็นเท็จ เพราะว่าจริงๆมันเป็นจำนวนตรรกยะนะคะ นั่นคือเป็นทศนิยมรู้จบนะคะ ต่อไปข้อ2 เขาบอกว่าตัวเนี้ยเป็นตรรกยะ ดูซิมันซ้ำไหมลูก707 707 อ้าว ตรงนี้ไม่ซ้ำ แปลว่าไม่ซ้ำ ไม่รู้จบ ตัวนี้ต้องเป็นอตรรกยะนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เท็จ เพราะตรงนี้มันเป็นอตรรกยะ มันไม่ซ้ำ ไม่รู้จบ ต่อไปข้อ3 ซ้ำไหม 676 676 676 ทศนิยมซ้ำใช่ไหมลูก เขาบอกว่าไม่เป็นจำนวนอตรรกยะ ไม่เป็นจำนวนอตรรกยะ แปลว่าเป็นอะไรคะ เป็นตรรกยะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เป็นทศนิยมซ้ำนะคะ ทศนิยมซ้ำเป็นตรรกยะนะคะ ทศนิยมซ้ำเป็นตรรกยะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เป็นจริง เพราะเขาบอกว่าไม่เป็นอตรรกยะ แปลว่าเป็นตรรกยะนะคะ เป็นจริง ต่อไป1ลบรูท5เป็นจำนวนจริง ใช่นะคะ เป็นจำนวนจริงอยู่แล้วใช่ไหม เพราะว่า1ลบรูท5นะคะ เขียนบนเส้นจำนวนได้ ตัวต่อไปข้อ5 เอ๊ะ ถอดรากได้ไหมเอ่ย ได้อะไรลูก เป็นเศษส่วน เป็นเศษส่วนแสดงว่าเป็นตรรกยะ เศษส่วนของจำนวนเต็มนะคะ แปลว่าเป็นตรรกยะ แต่เขาบอกไม่เป็นตรรกยะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เป็นเท็จ เวลาข้อสอบครูก็หยิบมาจากนี่แหละนะคะ ต่อไปถ้า x เขียนในรูปทศนิยมซ้ำได้ x เป็นอตรรกยะ โห ข้อนี้ชัวร์เลยอะไรลูก เท็จนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นทศนิยมซ้ำแสดงว่าเป็นตรรกยะนะคะ ทศนิยมซ้ำเนี่ยเป็นตรรกยะ เป็นตรรกยะ ต่อไปข้อ7 มีจำนวนจริง a ที่รูท a บวก3เท่ากับลบ3นักเรียนขาอันนี้เป็นรากที่2ที่เป็นอะไรลูก ที่เป็นบวก เห็นไหม ที่เป็นบวกข้างหน้ามันไม่มีอะไรไว้แปลว่าเป็นบวก ถอดออกมาติดลบไม่ได้เด็ดขาดนะคะ เพราะมันเป็นเท็จ เพราะมันเป็นรากที่เป็นบวกนะคะ ต่อไปข้อ8 square root a ลบ b ทั้งหมดกำลังสองถอดออกมาได้ absolute เมื่อ a และ b เป็นจำนวนจริงใดๆ ข้อนี้จริงหรือเท็จลูก จริง เพราะอันนี้เป็นรากอะไรคะ รากบวก ซึ่งตรงนี้เราถอดออกมาใส่ absolute มันก็เป็นบวกนะคะ หรือเป็น0 เพราะฉะนั้นเป็นจริง ต่อไปข้อ9 มีตรรกยะที่มากที่สุด ที่น้อยกว่า 11 ลองดูความหมายข้อนี้แปลว่ายังไง สมมติอันนี้ 10 อันนี้ 11 ตรรกยะที่มากที่สุดที่น้อยกว่า 11 มีไหมเศษส่วนตัวไหนน้อยกว่า 11 หรือทศนิยมตัวไหนน้อยกว่า 11 10.9 ไง เอามี 10.9 ก็มีอะไร มี 10.91 ใช่ปะมี 10.91 ก็มี 10.911 อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นมากที่สุดมีไหม ไม่มีนะคะ ไม่มีเป็นเท็จ ต่อไปข้อ 10 มีจำนวนเต็มมานักเรียนต้องดูดีๆ มีจำนวนเต็มที่มากที่สุดที่น้อยกว่า 11 มีไหมคะจำนวนเต็มที่น้อยกว่า 11 มีคือ 10 นะคะ มี เพราะฉะนั้นข้อนี้จริง ถ้าบอกว่ามีตรรกยะไหม ไม่มีนะ เพราะมีเบียดเบียดอยู่อย่างนี้ใช่ไหมคะ มันมีเยอะแยะเลยทศนิยม แต่ถามว่ามีจำนวนเต็มไหม มีนะ มี 10 นะคะ ต่อไปข้อ 11 ถ้า x เป็นตรรกยะแล้ว root x เป็นตรรกยะ ถ้า x เป็นตรรกยะ root x เป็นตรรกยะใช่ไหม สมมุติครูให้ x เป็น 2 2 เป็นตรรกยะ root 2 เป็นตรรกยะไหมลูก ไม่ใช่ใช่ไหมคะ root 2 เป็นอตรรกยะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เป็นเท็จนะคะ ต่อไปข้อ 12 square root absolute x เป็นจำนวนจริงเมื่อ x เป็นจำนวนจริง absolute x เนี่ยเป็นมากกว่าหรือเท่ากับ 0 อยู่แล้วใช่ไหมคะ รากบวกถอดออกมาก็มากกว่าหรือเท่ากับ 0 เพราะฉะนั้นข้อนี้จริง ข้อนี้จริง วันต้องพิจารณากันนะ ต้องพิจารณากันหน่อยนะคะ ต่อไปข้อ 7 ข้อ 7 มาทำความเข้าใจกันว่าจำนวนไหนเป็นยังไงนะคะ ทวนนะ จำนวนนับ จำนวนจริง ตรรกยะ I จำนวนอะไรลูก เต็มนะคะ ให้นักเรียนเติมว่ามันจริงหรือเท็จ เช่น 7 อยู่ใน n แปลว่า 7 เป็นจำนวนนับจริง นักเรียนก็เติมจริงลงไป ลบ 5 เป็นตรรกยะจริง นักเรียนก็เติมจริงลงไป ทวนอีกที ตรรกยะคือจำนวนแบบไหนนะ จำนวนที่เขียนเป็นเศษส่วนได้ใช่ไหมคะ เศษส่วนของจำนวนเต็มด้วยนะ ตรงนี้ก็ลบ5ส่วน1 เศษก็เต็มส่วนก็เต็ม แปลว่าเป็นตรรกยะ อีกนิดนึง ข้อ 3 ลบ3ส่วน4อยู่ใน R จริงอยู่แล้วเป็นจำนวนจริงนะคะ ทุกตัวที่เขียนบนเส้นจำนวนได้เป็นจำนวนจริงหมดเลยนะคะ ซึ่งก็คือตรรกยะกับอตรรกยะนั่นเอง ข้อ 4 3 รูท5เป็น Q prime เป็นอตรรกยะก็จริง เพราะว่ามีตัวติดรากแล้วถอดไม่ได้นะคะ โอเคไหมลูก อ่ะ มาเอาบางตัวนะ N เป็นสับเซตของ I ข้อ 13 จำนวนนับเป็นสับเซตของจำนวนเต็มจริงไหมคะ จริงนะ เพราะจำนวนเต็มประกอบไปด้วยเต็มบวก 0 แล้วก็เต็มลบนะคะ เพราะฉะนั้นจำนวนนับก็คือ I บวกนะคะ จริง ต่อไป Q intersect Q prime เท่ากับ R ตรรกยะกับอตรรกยะซ้ำกัน เลือกตัวที่ซ้ำกันได้ R อันนี้ผิดมหันต์เลยนะคะ เพราะมันไม่มีตัวไหนซ้ำกัน intersect กันต้องได้เซตว่าง ข้อ 17 จำนวนนับเป็นสับเซตของตรรกยะจริง ข้อ 18 Q prime union Q ได้ R จริง ใช่ไหมคะ นี่ถ้าจะถูกต้องอตรรกยะรวมกับหรือ union กับตรรกยะได้จำนวนจริงนะคะ นอกนั้นนักเรียนเติมเองนะคะวันข้อ 3 ข้อที่เหลือนักเรียนเติมเอง และข้อ 4 นักเรียนติ๊กลงไปว่าจำนวนที่ให้มาเป็นตรรกยะหรืออตรรกยะนะคะ เพราะฉะนั้นแบบฝึกหัดที่ให้นักเรียนทำก็คืออะไรคะลูก ก็คือข้อ 3 ใหญ่ที่ว่าง กับข้อ 4 ใหญ่ทั้งหมด โอเคนะคะ มีความสุขกับการทำแบบฝึกหัดทุก